ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพดล กรรณิกา กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินโยบายตำรวจแห่งชาติและผู้ก่อตั้งซูเปอร์โพลเสนอผลการศึกษาเรื่องเปิดใจตำรวจกรณีศึกษาตัวอย่างข้าราชการตำรวจทุกสายงานกระจายทั่วประเทศจำนวน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตัวอย่าง โดยถามถึงความรู้สึกทุกข์ใจวันนี้จากการรับราชการตำรวจพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดแปด ระบุจำนวนตำรวจไม่เพียงพอต่อจำนวนประชาชนที่ต้องดูแลทั้งประชาชนในภูมิลำเนาและประชากรแฝงรองลงมาร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดหก ระบุกฎหมายเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของพนักงานสอบสวนและร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดห้า ระบุเป็นหนี้รายได้ไม่เพียงพอแต่ที่น่าสนใจพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ แปดสิบสองจุดเก้า รู้สึกรักและยังภูมิใจในความเป็นตำรวจมากถึงมากที่สุด เมื่อถามถึงความคิดเห็นของตำรวจต่อการปฏิรูปตำรวจพบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ เก้าสิบหกจุดห้า ระบุว่าปฏิรูปแล้วให้ตำรวจมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรองลงมาร้อยละ เก้าสิบหกจุดหนึ่ง ระบุว่าปลอดการแทรกแซงจากการเมืองร้อยละ เก้าสิบสามจุดสี่ ระบุว่าเพิ่มตำรวจสายตรวจป้องกันและปราบปรามดูแลประชาชนที่ทั่วถึงร้อยละ เก้าสิบสามจุดสาม ระบุว่าปฏิรูปแล้วต้องคืนตำรวจให้ประชาชนไม่เอาตำรวจไปเดินตามนักการเมืองและผู้มีอิทธิพลและร้อยละ เก้าสิบสองจุดหก ระบุให้ตำรวจเติบโตเชี่ยวชาญในสายงานของตนเองห้ามมีการสไลด์ข้ามสายงาน ที่น่าพิจารณาคือเมื่อใช้คำถามปลายเปิดให้ตำรวจตอบเองเป็นครั้งแรกที่พบว่าเกือบทั้งหมดหรือร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้า สิ่งที่ตำรวจต้องการเป็นอันดับแรกในการปฏิรูปตำรวจคือดูแลสวัสดิการค่าตอบแทนเอาตำรวจที่เดินตามนักการเมืองกลับมาดูแลประชาชนตำรวจบางนายครองตำแหน่งที่โรงพักแต่ไม่อยู่ดูแลประชาชนควรเพิ่มกำลังพลจำนวนตำรวจให้มากเพียงพอต่อจำนวนประชาชนที่ตำรวจต้องดูแลส่วนเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่จำเป็นถูกกำหนดว่าต้องมีแต่หลวงไม่เคยซื้อให้ใช้ตำรวจต้องหาเงินซื้อเองและปฏิรูปแล้วต้องทำให้การแต่งตั้งโยกย้ายเป็นธรรมได้แท้จริงเป็นต้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพดลบอกว่าความรู้สึกทุกข์ใจวันนี้จากตำรวจส่วนใหญ่คือจำนวนตำรวจไม่เพียงพอต่อจำนวนประชาชนที่ต้องดูแลทั้งประชาชนในภูมิลำเนาและประชากรแฝงทำให้ยากต่อการดูแลให้ทั่วถึงอีกทั้งกฎหมายเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของพนักงานสอบสวนและอื่นๆยังมีปัญหาส่วนตัวเช่นเป็นหนี้รายได้ไม่เพียงพออีกด้วยแต่ถึงอย่างนั้นตำรวจส่วนใหญ่ก็ยังรู้สึกรักและยังภูมิใจในความเป็นตำรวจและความคิดเห็นของตำรวจต่อการปฏิรูปตำรวจส่วนใหญ่มองว่าปฏิรูปแล้วให้ตำรวจมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นปลอดการแทรกแซงจากการเมืองเพิ่มตำรวจสายตรวจป้องกันและปราบปรามดูแลประชาชนให้ทั่วถึงปฏิรูปแล้วต้องคืนตำรวจให้ประชาชนไม่เอาตำรวจไปเดินตามนักการเมืองและผู้มีอิทธิพลและให้ตำรวจเติบโตเชี่ยวชาญในสายงานของตนเองห้ามมีการสไลด์ข้ามสายงานการคัดเลือกตำรวจที่มีทัศนคติที่ดีต่อประเทศชาติและประชาชนตำรวจจะสามารถทำหน้าที่ตามกฎหมายทั้งในเรื่องความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนทุกคนได้อย่างยั่งยืน